โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะ
หวานเด้อต้น
เก็บบักอย่าง
สนใจบ่
โอ้
<laughs>
กินให้เบิ่งแหน่เมื่อกี้น้ำดอกแก้วหวานบัดใดเราก็บ่ได้กิน
หวานหน่วยจั่งซี้
เออ
ว่ากันไม่นักนี่
สุกก็นี่อีกวันหนึ่งหันจะตัวล่ะ
ก็ได้กันไม่นักนี่มันดึกจริง
มันต้องเอามีดมาตัดเอาไม้เป็น
ตัวขี้ตัว
หือ
หมดกัดหมดกัดคอ
นะ
จับออกดิแล้วล่ะมึงเอาหน้าไปโอ้หน้าไปนะ สวัสดีค่ะ นานๆทีกลับมาบ้าน
เอาป่านี่เขาก็คนเนาะ ห้องก็บ่ปล่อย
ร้อน
ใหญ่พร้อมนะ
โอ้อันยังกัด กินว่านมาอยู่หน่อยเดียว
อืม พาไปเก็บอยู่
อร่อยมาก
ปีนเบ็ดดอก
ให้ไปเอาอันมีดด้วย
มันคือจำ